มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายจัน ซึ่งเป็นหมอไสยศาสตร์ที่ร่ำเรียนวิชาน้ำมันพรายมานาน และได้สะสมขวดน้ำมันพรายที่ทำจากวิญญาณของหญิงสาวมากมาย แต่เธอก็ห้ามลูกหลานเข้าใกล้ห้องเก็บน้ำมันเหล่านั้นเด็ดขาด เรื่องเล่าจากปากลูกหลานกล่าวว่า ทุกคืนพวกเขาจะได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ คล้ายเสียงผู้หญิงดังมาจากห้องน้ำมันพราย บางครั้งลูกหลานแอบเห็นเงาหญิงสาวนั่งอยู่หน้าขวดน้ำมันพรายราวกับกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง หลานสาวของยายจันแอบเปิดประตูห้องเก็บน้ำมันพรายเข้าไปเพราะความอยากรู้อยากเห็น แต่ทันทีที่เธอเปิดขวดน้ำมันพรายขวดหนึ่ง กลับรู้สึกเหมือนมีลมหนาวพัดผ่านใบหน้า แล้วก็เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ด้านหลังของเธอในกระจก เธอวิ่งหนีออกมา และหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่รอบตัว และวิญญาณนั้นตามติดเธอไปทุกหนทุกแห่ง